สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพามาดู สาม สถานที่ลับๆนะคะ ในเกมซากุระนะคะ ในโรงเรียนซากุระนั่นเองนะ ก็มาเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ จะบอกว่า สาม สถานที่นี้อยู่ในโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ทุกคนคลิปนี้นะ เออเดี๋ยวเราค่อยไปนอกโรงเรียนบ้างนะคะ เรามาดูกันจุดแรกเลยนะคะ เชื่อว่าเป็นจุดที่ทุกคนน่าจะรู้กันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าจุดนี้คือแบบมีคนเข้ามาบ่อยมาก แล้วก็แบบเข้ามารีวิวนานแล้วแหละ ตั้งแต่เกมสมัยเกมแรกๆเลยนะคะ เป็นจุดที่เป็นห้องของครูผอ.นั่นเองนะคะ มา โอ้ย กดผิดนะคะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเรามากดเอาพรมเข้าไปนะคะ ทุกคน คือเป็นวิธีคลาสสิกเลยที่ต้องทำตัวทะลุเข้าไปนะคะ ก็จะเจอกับห้องนี้นะคะ เป็นห้อง เป็นสถานที่ลับอีกที่หนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันไม่สามารถเข้าได้ถ้าเราไม่ใช้พรมนะ ก็เป็นห้องผอ.นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดแรกนะคะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนเรามาดูจุดที่สองกันเลยนะคะ จะอยู่ที่โรงยิมนะคะ คือจุดเนี้ยคือเคยเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน เออเหมือนทำคลิปเคยเข้ามาแล้วเนี่ยแหละทุกคน เป็นจุดใต้บันไดอีกแล้วนะคะ ตรงนี้เลย มันจะอยู่กับปุ่มฉุกเฉินตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรากดเอาพรมเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะทำตัวทะลุเข้าไปในนี้เลยนะ เอาละมาทำตัวทะลุกัน โอเคเข้าไปแล้วเรียบร้อยเป็นไง เจอกับห้องเล็กๆใต้บันไดนะคะ ที่ทางเกมน่าจะตั้งใจทำให้ผู้เล่นได้เข้ามาสำรวจกันนั่นเองนะมาค่ะ เรามาดูจุดสุดท้ายกันนะคะ ที่เราเพิ่งสำรวจและพบเจอนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอหรือยังสถานที่ตรงนี้นะ แต่ว่าเราเพิ่งเจอนะคะ ก็มันจะอยู่ข้างกับชมรมชกมวยนั่นเองนะคะ เราเอาพรมมาเลยนะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงทางขึ้นห้องด้านบนนะ อ่ะ เข้ามาเจอกับห้องกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงทุกคนคือสถานที่ที่แบบกว้างมากๆนะทุกคน หลบตำรวจได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหลบตำรวจในนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายนะคะ อยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะเพื่อนๆ